คลิปนี้เราจะมาจัดอันดับคู่ ship ภายในเรื่องอิรุมะคุงกันนะครับ โดยการจัดอันดับในครั้งนี้นั้นก็จะมาจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมเป็นหลัก โดยจะเรียงจากอวยไส้แตก อร่อยใช้ได้ ก็ดีนะ เฉยๆ และไม่ได้จริงๆ ซึ่งก็ต้องขอย้ำนะครับว่าเป็นการจัดอันดับที่มาจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมเป็นหลัก เพราะฉะนั้นถ้าไม่ถูกใจใครเข้าก็ต้องขออภัยด้วย โดยจะมาเริ่มกันที่คู่แรกอย่างคาร่าและอาเมริ ใครมันจับสองคนนี้มาคู่กันวะเนี่ย คือสำหรับผมแล้วเนี่ยคาร่ากับอาเมริเนี่ยมันคู่กันไม่ได้จริงๆนะ มันไม่ได้จริงๆ คือคาร่าเนี่ยก็มีเรือเป็นของตัวเองแล้ว อาเมริก็มีเรือเป็นของตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับผมแล้วเนี่ยคู่นี้นี่คือมันไม่ได้จริงๆ แม้ในภาคมาเฟียจะมีบทให้ทั้งสองคนนี้มาคู่กัน แต่มันก็ยังไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ ก็คือไม่ได้จริงๆนะนะคู่เนี้ยนะ แจ๊สกับลีดอืม น่าจะมีหลายคนที่ชอบคู่นี้อยู่ แต่ผมก็รู้สึกเฉยๆสำหรับคู่นี้นะ คือมันธรรมดามากเลยมันมิตรภาพเพื่อนอะนะ แต่ถ้าใครชอบคู่นี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ คือถ้าเชียร์คู่เนี้ยผมไปเชียร์คู่พี่มันดีกว่าอย่างล็อกกับแช็กกี้อ่ะ คือสองคนนั้นนี่มันเคยเป็นแฟนเก่ากันมาก่อนด้วยนะประเด็นอ่ะ แต่จะว่าไปพี่พวกเองเป็นแฟนเก่าทั้งคู่ ส่วนพวกเองก็มาอยู่ห้องเดียวกัน โลกปีศาจนี่กลมเอาเรื่องอยู่นา คาเรโก้กับโรบิน อืม ว่ากันตามตรงแล้วในตอนแรกเนี่ยผมค่อนข้างชอบคาเรโก้กับโรบินเหมือนกันนะ คือเคมีคู่นี้มันเข้ากันดีอยู่นะ คือโรบินเนี่ยมันก็เป็นรุ่นน้องที่โดนคาเรโก้แกล้งไง ส่วนคาเรโก้มันก็แกล้งโรบินไม่หยุด แต่ว่า คาเรโก้เนี่ยมันมีคู่ที่ดีกว่าไง เป็นคู่ที่ทำให้โรบินนี่ดูจืดไปเลย เพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยคู่นี้ก็คือ เฉยๆนะ เฉยๆ เฉยๆ นี่อีกคู่หนึ่งที่หลายคนอวยนั่นก็คือ อิรุมะกับอลิส แม้ผมจะชอบมากแค่ไหนก็ตามนะแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยมันก็ได้แค่อร่อยใช้ได้อะคือ สำหรับผมแล้วเนี่ยมันมีเรือเฉพาะอยู่แล้วไง คือเรือของอิรุมะก็มีแล้ว เรือของอลิสก็มีแล้ว คือสำหรับผมแล้วเนี่ยสองคนเนี้ยมันอยู่คนละลำกันอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นก็ แค่อร่อยใช้ได้ แม้โมเมนต์ภายในเรื่องเนี่ยมันจะมีเยอะ มีตั้งแต่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีการปรึกษากัน ส่วนอลิสนี่ก็พร้อมจะช่วยเหลืออิรุมะทุกอย่าง แต่มันก็แบบ ก็อร่อยใช้ได้นะสำหรับผมอะอืม อร่อยใช้ได้ อร่อยใช้ได้ อิรุมะกับคาร่า อืม ผมก็เคยบอกไปแล้วว่าสำหรับผมเนี่ยคู่เนี้ยมันมองไปทางทางรักโรแมนติกไม่ได้เลย มองเป็นพี่น้องกันมากกว่า แล้วก็ คาร่าเนี่ย จะให้ความรู้สึกเหมือนกับ น้องสาวที่สามารถเอ่อสามารถทำให้พี่ชายร่าเริงได้ ส่วนอิรุมะเนี่ยก็เหมือนจะพี่ชายที่สามารถปรึกษากับน้องสาวได้ เพราะว่าอลิสเนี่ยเครียดเกิน คาร่าก็จะมาเติมเต็มในส่วนนี้ทำให้อิรุมะเนี่ยรู้สึกได้เล่นอีกครั้งไง เพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ก็เหมือนกับพี่น้องไง นะพี่น้องก็ดีก็ดีก็ดี นี่คู่นี้นี่คู่ที่ผมอวยแบบอวยไส้แตกไส้แตนเลยนั่นก็คืออิรุมะกับอาเมริคือผมอวยไส้แตกไส้แตนอวยไม่หวั่นไม่ไหวอะคู่เนี้ยคือให้ทำอีกยี่สิบคลิปมาอวยคู่นี้นี่ผมก็ทำได้นะเพราะผมชอบคู่นี้จริง คือแบบมันเป็น part โรแมนติกภายในเรื่องการ์ตูนตลกอะแต่แบบมันโรแมนติกมากโรแมนติกจ๋าเลยอะ ถือว่าอืมอวยอวยมากคู่นี้ มันต้องคู่กันแหละนะ คิริโอกับอิรุมะ ขอสารภาพตามตรงเลยว่าในตอนแรกเนี่ยผมค่อนข้างเกลียดขี้หน้าคิริโอมากเลยนะคือแบบ มันโรคจิตอะมัน stalker อิรุมะเลยนะมันคลั่งไคล้อิรุมะอะไรขนาดนั้นแต่พอกลับไปดูกลับไปอ่านกลับไปทำเนื้อหาภายในคลิปแล้วก็รู้สึกว่าเออกูก็ชอบที่มึง stalker อิรุมะเหมือนกันนะเนี่ยคือแบบมันคลั่งไคล้อิรุมะอะไรขนาดนั้นวะแต่ก็นั่นแหละนะ รู้สึกว่ามันจะยึดติดกับอิรุมะมากเลยจนแบบ เป็นทั้ง stalker คลั่งไคล้โรคจิต คือโอ้มัน ดูไปดูมาก็รู้สึกว่าเอออร่อยใช้ได้นะคู่เนี้ยอืม คิดได้ไงวะเนี่ย อิรุมะกับลีดอืมคู่นี้นี่สำหรับผมแล้วนะก็คือ อาจจะมีคนชอบแต่สำหรับผมเนี่ยคือคู่นี้มันออกจะไปทางคู่หูคู่หามากกว่าแม้จะมีบทให้คู่กันในภาคเทศกาลเก็บเกี่ยวแต่ทั้งสองคนนี้มันก็แบบ เป็นแค่คู่หูอะแล้วก็ ในเรื่องก็บอกแล้วว่ามันมันเป็นให้ความรู้สึกเหมือนเป็นพี่น้องกันนะแต่ใครจะเป็นพี่นี่ไปแย่งกันเอาเองแล้วกันเพราะว่ายังตัดสินกันไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เฉยๆแล้วกันสำหรับคู่นี้ นี่คู่นี่ครับคู่นี้นี่คือผมอวยมากอวยไส้แตกไส้แตนเหมือนกันอีกนั่นก็คืออลิสกับคาร่าคือผมคู่นี้นี่ผมอวยไม่หวั่นไม่ไหวอะคือแม้ moment ของทั้งสองคนเนี่ยจะไม่ได้เยอะเท่าคู่แรกนะแต่ เวลาเขาปล่อยมาให้คู่กันนี่คือมันมักจะแบบเป็นซีนที่ รู้สึกเลยว่าเออมันเกิดมาคู่กันจริงๆนะคืออลิสเนี่ยก็ไม่ค่อยคุยกับผู้หญิงนะแต่ก็มีคาร่าเนี่ยที่แบบคุยเล่นได้แล้วก็ คาร่าเนี่ย แม้จะทำอะไรตามใจตัวเองแต่อลิสนี่มักจะเป็นคนห้ามปรามและตามใจกับคาร่าเสมอคือมันคู่กันนะอืม ชอบจริงคู่นี้ยิ่งในเล่มที่สี่สิบสี่ที่มีหน้าปกคู่กันอีกนี่คือสำหรับผมนี่คือ อืมใช้ได้ใช้ได้ โอเปร่ากับคาเลโก้ อืมนี่แหละที่ผมบอกว่าทำไมโรบินถึงดูจืดไปเลยมันเจอโอเปร่าเข้าไปนี่บอกเลยว่า ใครก็สู้ไม่ได้อะคือคาเลโก้โอเปร่านี่ เคมีมันเข้ากันยังไม่น่าเชื่อนะคือในตอนแรกผมก็รู้สึกเฉยๆแต่พอกลับไปทำข้อมูลแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเออสองคนนี้มันเข้ากันดีนะยิ่งในภาคคาเลโก้ไกเดนนี่ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนถึงเชียร์คู่นี้นะโอ้โห ถือว่าอร่อยใช้ได้สำหรับคู่นี้ใช้ได้ใช้ได้ คาเลโก้กับบารัม เอาจริงๆนะถือเป็นข่าวซวยของบารัมนะเพราะตอนแรกผมคิดว่าบารัมเนี่ยน่าจะคู่กับคาเลโก้นะแต่เจอโอเปร่ากับคาเลโก้เข้าไปบารัมนี่คือแบบชิดซ้ายอะเทียบไม่ติดเลยนะแต่ก็มันก็ยังก็ก็ดีนะก็ดีก็ดี ก็ดีก็ดีอลิสกับซาบูโร่อืมผมไม่สามารถมองทางนั้นได้จริงว่ะมันเป็นคู่แข่งกันอะมันมันไม่ได้ไม่ได้จริง คาร่ากับซาบูโร่อืมสำหรับผมเลยนะคู่นี้เนี่ยพี่คนโตกับน้องคนเล็กอ่ะมันพี่น้องอ่ะถึงจะมี moment อยู่นิดนึงแต่มันก็แบบ พี่น้องน่ะนะ อากาเรสกับกราฟคู่นี้นี่ก็ดีเหมือนกันนะคือมันเป็นคู่เงียบๆแต่ก็มี moment อยู่เยอะ คือ อย่างในภาคเทศกาลเก็บเกี่ยวเนี่ยอากาเรสนี่ก็ตามใจกราฟส่วนกราฟนี่ก็ตามใจอากาเรสคือทั้งสองคนนี่มันพึ่งพาอาศัยกันอยู่แล้วไงยิ่งในภาคหลังจากภาคภาคฮาร์ดเบเกอร์ที่ กราฟมันโกรธจนเปิดเผยร่างที่แท้จริงจนมันจนกลัวมันจนมันกลัวว่าจะไปทำร้ายคนอื่นอ่ะอากาเรสก็เป็นคนสัญญาเองว่าถ้าเกิดว่ากราฟโกรธขึ้นมาเขาจะเป็นคนหยุดกราฟเองอ่ะคือแบบโอ้มันมีสัญญาระหว่างกันด้วยว่ะถือว่า ก็ดีนะก็ดีคู่นี้ก็ดีก็ดี เกียริกับคุโรมุอีกหนึ่งคู่ที่ผมค่อนข้างชอบเลยเพราะว่า สำหรับผมแล้วเนี่ยมัน ได้หมดอะเรือยูริเรือวายวายอะไรผมก็ชอบหมดแหละนั่นแหละแต่ว่าคู่นี้นี่ใช้ได้เลยคือก็ไม่รู้ว่าคุโรมุนะคิดยังไงกับเกียริแต่เกียริเนี่ยดูจะชอบคุโรมุจริงๆเพราะฉะนั้นสำหรับผมแล้วก็คืออร่อยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เอโกะกับอิรุมะสำหรับผมแล้วเนี่ยเอโกะเนี่ยเธออยู่ในฐานะแฟนคลับมากกว่าจะเป็นตัวหลักนะเพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ย เป็นแฟนคลับต่อไปแหละนะสำหรับเธอแหละเอโกะ เอโกะกับอาเมริอืม ก็เหมือนกับอิรุมะนั่นแหละก็คือผมไม่สามารถมองเธอเป็นตัวหลักได้เพราะฉะนั้นก็เป็นแฟนคลับต่อไปแหละนะเอโกะ อิรุมะกับซอยอืม มันก็ไม่ได้มี moment ขนาดนั้นนะแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยอิรุมะกับซอยเนี่ยมันก็ มีบทคู่กันในช่วงเทศกาลเก็บเกี่ยวเอ๊ะมีบทคู่กันในช่วงเทศกาลดนตรีแต่ก็ มันเป็นบทร่วมอ่ะมันเป็นบทร่วมของทั้งห้องมากกว่าเพราะฉะนั้นทั้งสองคนนี้ก็สำหรับผมก็เฉยๆเฉยๆไม่ได้อะไรขนาดนั้นอลิซาเบธกับคาร่าอลิซาเบธกับคาร่า อืมไม่ได้จริงๆนะสำหรับผมนะมัน feel พี่สาวน้องสาวมากกว่าเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้อะมัน มันไม่ได้จริงๆนั่นแหละอลิซาเบธกับลีดในตอนแรกผมก็ค่อนข้างชอบนะแต่พออลิซาเบธพูดว่าเธอชอบผู้ชายทุกคนในห้องเรียนปกติเท่ากันหมดเลยเนี่ย ลีดดูจ่อยไปเลยเพราะฉะนั้นมันน่าจะ แต่จะพูดว่าไม่มีหวังเลยไหมก็คงจะไม่หรอกมั้งเพราะว่าถ้าจะมีใครคู่กันก็น่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งก็สองคนนี้เนี่ยนี่น่าจะคู่กัน แต่ลีดเองก็มีคู่ใหม่เหมือนกันนะนั่นคือนูปี้ที่อยู่แบทเลอร์เกมเป็นรุ่นน้องปีหนึ่ง ที่สนใจในตัวของลีดแต่ลีดมันมองไม่เห็นไงคือลีดมาตามหาความรักมาตลอดแต่เสือกไม่สามารถมองเห็นความรักที่อยู่รอบตัวได้เพราะฉะนั้นก็ซวยไปแหละนะ แต่สำหรับคู่นี้แล้วเนี่ยผมค่อนข้างชอบอยู่นะแต่ก็ มันจะมีโอกาสไหมว่าเฉยๆแล้วกัน เดคิร่ากับโปโลอีกคู่หนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะเพราะว่ามันเป็นคู่ชายชายภายในเรื่องด้วย มาก่อนคู่ของเกียริกับ คุโรโมะอีกแต่ อืม คือมาน้อยแต่ได้มากอ่ะเพราะเพราะฉะนั้นสำหรับผมนั่นก็คืออร่อยใช้ได้เลยคู่เนี้ยเพราะว่า คือไม่รู้ว่าเดคิร่าคิดยังไงกับโปโลนะแต่ดูโปโลจะชอบเดคิร่าจริงๆนั่นแหละคือยอมทำทุกอย่างไม่ว่าจะหักหลังเพื่อนตัวเองเพื่อช่วยคนรักของตัวเองนี่ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ คาเรโก้กับอาจารย์โมโมโนกิเอาจริงนะถ้าไม่มีโอเปร่ากับคาเรโก้เนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ยคู่นี้ผมค่อนข้างเชียร์นะคือยิ่งภาพย้อนอดีตในตอนที่อาจารย์โมโมโนกิมาสอนวันแรกแล้วเนี่ยแล้วได้คาเรโก้ช่วยอ่ะอืมมันก็แบบ เออมันน่าจะคู่กันแหละแต่ ก็ก็ดีนะคือไอ้นี่มันดีกว่าไง โอเปร่ากับคาเรโก้มันดีกว่าไงแต่อันนี้ก็ไม่แย่นะส่วนตัวก็คิดว่าถ้าในเรื่องเรื่องหลักก็คงจะคู่กันแหละมั้งเพราะ เพราะบทก็ปูมาขนาดนี้แล้วอ่ะแต่ก็นั่นแหละ นี่มันเป็นความคิดเห็นของผมนะ และนี่ก็จะเป็นการจัดอันดับคู่ชิปภายในเรื่องอิรุมะคุงนะครับซึ่งหัวข้อแบบนี้เนี่ยมันน่าจะไม่ถูกใจใครบางคนอยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และถ้าหากว่ารู้สึกแปลกๆหรือพูดติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยเหมือนกันเพราะว่าเพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรก ส่วนถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าชอบหรือไม่ และอยากให้ทำต่อไหม ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับ